ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้เราจะมาติดตามแล้วก็พูดคุยกันครับ เรื่องของแนวทางในการกำกับควบคุมบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
เงียบหายกันไปนานนะฮะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหลังจากที่มีการกวดขันจับกุมเนี่ยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจแล้วก็สคบนะครับจะเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้เห็นเหมือนว่าจะเงียบๆหายไป
อืม เงียบๆไปค่ะ
แต่การที่เงียบๆหายไปแบบนี้เนี่ยไม่เป็นข่าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ดำเนินคดีอะไรก็ได้
อืม
นะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการติดตามแล้วก็จับกุมเรื่องของกำกับดูแลบุหรี่ไฟฟ้าอยู่แต่อาจจะไม่เป็นข่าว แต่สถานการณ์โลกตอนนี้อเมริกาครับเขาบอกว่าห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้ากว่า 1 ล้านยี่ห้อเพราะอะไรรวมถึงเด็กเนี่ยนะฮะไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะซึมเศร้าและความเครียดขึ้นมาจริงหรือไม่ปกติเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของลดความเครียดเครียดปุ๊บสูบบุหรี่
อืมค่ะ อืม
หรือว่าซึมเศร้าปุ๊บสูบบุหรี่แล้วปรากฏว่ายิ่งสูบเนี่ยมันยิ่งเป็นหนักกว่าเดิม
อืม
มาตรการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าของภาครัฐณวันนี้ตอบโจทย์หรือยังควรมีแนวทางเพิ่มเติมอะไรกันหรือไม่นะครับพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
นะสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะสำหรับเรื่องของสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็มีเราไม่ได้มีการสำรวจระดับประเทศนะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 65 แต่ว่าที่สำรวจเป็นจุดๆเป็น เนี่ยนะ ก็ปรากฏว่าในเด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยอย่างน้อยนะอย่างน้อย 20% ขึ้นไปนะที่มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ พอพูดถึงสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยไปดูต่างประเทศกันบ้างฮะคุณหมอครับเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้ากว่า1 ล้านยี่ห้อข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นยังไงฮะจริงไม่จริงยังไงฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เขาออกมานะฮะ คือ อเมริกาเนี่ยเขาขายบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ 2552 อะนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะควบคุมไม่พร้อมที่จะควบคุมจนกระทั่งถึง 2561 เนี่ย
ฮะ
นะ9 ปีเขาถึงเริ่มการควบคุมนะเพราะฉะนั้นตลาดมันก็มีบุหรี่ไฟฟ้าเต็มไปหมดนะฮะ
ครับ
เขาก็ให้ที่ขายอยู่แล้วเนี่ย ส่งข้อมูลมาเพื่อขอใบอนุญาตให้ขาย ถูกกฎหมายนะฮะ ก็ปรากฏว่า มันมีถึง 6.5 6.5 ล้านยี่ห้อนะ
อืมค่ะ
โอ้
ที่ขายอยู่นะฮะแล้วก็
ครับ
ถึง ปีก่อนเนี่ยเขาก็ตรวจไปเกือบล้านคือ 946,000 กว่า ยี่ห้อนะไม่ผ่านนะฮะ
ฮะ อืมครับ
ไม่ผ่านแล้วก็อีก 4.5 ล้านเนี่ยอยู่ในระหว่างการตรวจนะฮะสอบนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าสนใจก็อนุญาตไปเพียง34ยี่ห้อ
อืม
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่อนุญาตเนี่ยคือไม่มีกลิ่นหอม
อืม
อืม
นะครับ ไอ้เกือบล้านชนิดเนี่ยมันเป็นชนิดที่มีกลิ่นหอมทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
หลักเกณฑ์ของเขาก็คือแต่ละยี่ห้อเนี่ย ต้องมีข้อมูลไปบอกว่าประโยชน์ที่เกิดกับคนสูบบุหรี่อยู่แล้วที่จะหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะ มันมีมากกว่า ที่เด็กๆเข้าไปติด
อืมค่ะ
นะฮะ ถ้าแสดงหลักฐานในนี้ไม่ได้เขาก็ไม่ให้ขายนะฮะ ก็คือเด็กเนี่ยมันจะชอบ บุหรี่ไฟฟ้าชนิดที่มีกลิ่นหอม
ครับ
นะฮะ แล้วติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะติดไปตลอดชีวิตนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาไม่ต้องการให้ ซึ่งเขาลดสูบบุหรี่มวนเนี่ยติดนิโคตินมา 50-60 ปีแล้วนะ
ครับ
ลดไปเยอะแล้วเขาไม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาติดนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ครับ อืม
ครับอันนี้ก็เป็น
ก็เท่า ครับ
ครับ
คือเท่ากับว่าทางอเมริกาเนี่ยไม่อยากให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ที่เป็นเด็กที่เป็นวัยรุ่นก็เลยไม่อยากให้มีเรื่องของกลิ่นหอมในบุหรี่ก็เลยมีการ
ใช่
กำกับดูแลตรงนี้คำถาม
ครับจ
คือ
ริงๆทั่วโลกเขาก็
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องการให้เด็กลูกหลานไปติดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่า
คือถ้าถามผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยฮะคุณหมอฮะคนก็
ครับ
คือคนก็ยังสงสัยกันอยู่ทุกวันนี้แล้วปรากฏว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะคือถ้าเลิกบุหรี่มวนแล้วไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะอันตรายน้อยกว่าไหมฮะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เลิกบุหรี่
ครับ
อืม
ได้เร็วขึ้นไหมฮะ
คือบุหรี่ไฟฟ้า ในผู้ใหญ่นะ
ครับ
คนที่ไม่สูบบุหรี่เขาก็ไม่มาสูบนะ
ฮะ
ค่ะ
ในคนที่สูบบุหรี่มวนอยู่แล้ว มีคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อจะเลิกบุหรี่มวน นะฮะ
ฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเลิกไม่ได้
อ้าว
อืม
นะฮะ คนที่เลิกบุหรี่มวนได้ นะฮะสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวต่อไป นะฮะ เลิกบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะ แล้วอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าระยะยาวเนี่ย ยังไม่รู้
ครับ
นะฮะแต่ข้อมูลจนถึงบัดนี้เนี่ยคนที่สูบบุหรี่มวนอยู่แล้วเปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียว นะฮะเปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะ โรคหัวใจกับโรคปอดเนี่ยไม่ได้ลดลง
อืมค่ะ
อืมอืม
นะฮะ ดังนั้นแล้วก็ไอคนที่สูบบุหรี่มวนเปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่สูบทั้งสองอย่าง
อื
อ้าว
ซึ่งอันตรายมากกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ
ม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประโยชน์ของบุหรี่ไฟฟ้าในคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ย ไม่ชัดเจน อาจจะลบด้วยซ้ำไปถ้าดูตัวผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าไอ้บุหรี่มวนแล้วมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูบทั้งสองอย่างเนี่ยซึ่งมันอันตรายมากขึ้น นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยต่อผู้ใหญ่เนี่ยประโยชน์ยังไม่ชัดเจน นะ
อืม
แต่ว่าที่ชัดเจนคืออันตรายต่อเด็กวัยรุ่นนะฮะซึ่งเขาไม่ได้สูบบุหรี่
ค่ะ
แต่เข้ามาสูบบุหรี่ไฟฟ้านะ
ครับ
แล้วก็ เกิดการเสพติดนะฮะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะกลับไปสูบบุหรี่อีก 4-5 เท่า
อืม
นะเริ่มจากบุหรี่ไฟฟ้านะ แล้วก็ปัญหาต่อสมองของเด็กที่กำลังพัฒนานะฮะซึ่งจะหยุดพัฒนาหลังจากอายุ 25 ไปแล้วเนี่ยนะความเสียหายเหล่านี้เนี่ยอเมริกาก็ชั่งน้ำหนักแล้วมันมากกว่า ประโยชน์ของบุหรี่ไฟฟ้าที่จะมีต่อคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในการพิจารณาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะดูภาพรวม เราต้องเข้าใจว่าบุหรี่มวนเนี่ยหรือการติดนิโคตินเนี่ยในโลกเนี่ยมันมีกฎหมายระหว่างประเทศอันหนึ่งที่เรียกว่าอนุสัญญาควบคุมยาสูบนะหรือบางส่วนที่แสดงต้องการที่จะจัดการให้หมดไป
ครับ
การสูบบุหรี่นะฮะการเสพติดนิโคตินเนี่ยนะฮะ ซึ่งพยายามทำกันมา 30-40 ปีแล้วมันก็ค่อยๆลดลงนะฮะและหลายประเทศเขาก็ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
อย่างเช่นออสเตรเลียอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยประเทศเหล่านี้เขาก็ไม่ต้องการให้บุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาเกิดการเสพติดในคนรุ่นใหม่ ต่อไปอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นที่ที่เขาห้ามกันนะฮะเพราะฉะนั้นประเทศต่างๆจริงๆเนี่ย ก็มีเป้าหมายเดียวกันนะไม่อยากให้เกิด คนเสพติด
ครับ
นิโคตินรุ่นใหม่นะฮะครับ
อืม ค่ะ คุณหมอคะแล้วอย่างเรื่องของเด็กอะค่ะที่มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของการเกิดภาวะซึมเศร้าหรือว่าความเครียดขึ้นมาเนี่ยอันนี้จริงหรือว่าเท็จยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นข้อจริงครับไม่มีเท็จครับ
ค่ะ
หลักฐานมันออกมานะ
ครับ
อืมค่ะ
งานวิจัยออกมาทั่วโลกก็ยืนยันอันนี้นะฮะ คือ เอาบุหรี่มวนก่อนนะ บุหรี่มวนเนี่ยสถิติมันเป็นบอกคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยอัตราการสูบบุหรี่
ครับ
มันจะเป็น2 เท่าของคนที่
อืม
สูบบุหรี่ที่ไม่มีอาการโรคซึมเศร้านะ
ค่ะ
คนที่เป็น โรคจิตเภทนะหมายความว่ารุนแรงขึ้นกว่านั้นเนี่ย อัตราการสูบบุหรี่จะเป็น3 เท่าของคนที่ไม่สูบบุหรี่ที่ไม่มีปัญหาทาง โรคจิตนะทาง
ค่ะ
ครับ
สุขภาพจิตนะฮะ
อืม
คือ มันก็ยังไม่รู้ว่า คือมันก็มีคนที่มีปัญหาทางโรคซึมเศร้าอยู่แล้วนะฮะอ่อนๆนะเข้าไปสูบแล้วติดนิโคตินนะฮะคือนิโคตินเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสารเคมีในสมองนะครับ เวลาคนที่สูบแล้วติดแล้วเนี่ยพอไม่ได้สูบปุ๊บมันจะเครียด
อืม
เพราะว่าไอ้ระดับ
อืมค่ะ
สารเคฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความสุขจากการสูบบุหรี่เนี่ยโดปามีนเนี่ยนะฮะ มันขึ้นมาแล้วมันก็ลดลงไปพอลดลงไปนี่มันจะเครียด
ค่ะ
เครียดก็ต้องเติมบุหรี่
อืม
ไฟฟ้าเข้าไป นะฮะ แล้วก็ตัวนิโคตินเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า มันเป็นสารพิษนะฮะ
ครับ
หลายๆประเทศอยู่ ในกฎหมายควบคุมสารพิษสารพิษตัวเนี้ยมันออกฤทธิ์ต่อประสาท นะฮะที่เป็นยาฆ่าแมลงแล้วแมลงตายเพราะว่าประสาท ถูกทำลายสมองถูกทำลาย
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปออกฤทธิ์ที่สมองนะครับ ซึ่งทำให้เกิดอาการซึมเศร้ามากขึ้นของประเทศไทยนี้ก็มีข้อมูลนะเพิ่มขึ้นวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ ไฟฟ้าเนี่ยมีอาการซึมเศร้าเนี่ยภาวะซึมเศร้าเพิ่มขึ้น 4-5 เท่า เทียบกับ
อืม
วัยรุ่นที่ไม่ได้สูบ บุหรี่ไฟฟ้านะฮะทั่วโลกก็ออกมาอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในอเมริกาที่
ค่ะ
หลายๆปีมาเนี่ยเขารณรงค์ รวมทั้งที่ออสเตรเลียเขารณรงค์เรื่องโรคซึมเศร้าในบุหรี่ไฟฟ้าเป็นหลักนะฮะเพราะว่าไอ้สุขภาพนะอื่นเนี่ยมันค่อยๆปรากฏออกมานะฮะมันต้องใช้เวลาอีกแต่ว่าไอ้ที่มาก่อนคือเรื่อง ผลกระทบต่อสมองนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เกิดโรคซึมเศร้าโดยเฉพาะในเด็กเพราะว่าสมองกำลังพัฒนา กำลังเติบโตพัฒนาอยู่ครับ
อืม
ครับคือฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าเผลอๆเนี่ยมันจะหนักกว่าบุหรี่มวนอีกใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ถ้ารวมกับ ภัยต่อเด็กเนี่ยนะมันหนักมันกว่า
ครับ อ๋อ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันเราไม่เห็นเราเนี่ยทำงานมา40 ปีเราไม่เห็นบุหรี่มวนเนี่ยระบาดเข้าไปในเด็กนักเรียนชั้นประถม
ครับ
เยอะเหมือนขนาดนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
มันแล้วก็พอเด็กอายุน้อยเข้าไปสูบเนี่ยนะ ไอคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเขาคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยเขาจะได้รับนิโคตินมากกว่าคนที่สูบบุหรี่มวน
อืม
เพราะมันหอม มันไม่ระคายคอ มันไม่มีเบรก
ครับ
อืมค่ะ
ไม่ต้องจุดนะฮะเนี่ยก็มีคนมาฟ้องผมด้วยว่าไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยไอ้ส่งลงส่งลายเนี่ยจอดไฟแดงอ่ะ
ครับ
ควักขึ้นมาสูบนะ สูบ 2-3 ครั้งแล้วก็เก็บกระเป๋านะฮะซึ่งมันทำอย่างนี้ไม่ได้ในบุหรี่มวนนะฮะ
อืม อืม
อืม
ความสะดวกความอะไรเนี่ยเอาเข้าไปสูบในบ้านสูบในห้องนอนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ได้รับนิโคตินมากกว่า คนที่สูบ บุหรี่มวนนะฮะซึ่งก็อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้สมองได้รับปัญหา
ครับ
ในเด็กโดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่นนะครับ
ครับ ถ้าพูดถึงตอนนี้ฮะมาตรการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยของภาครัฐเนี่ยตอบโจทย์หรือยังฮะ
ยังไม่ตอบโจทย์ฮะ
ครับ
คือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยยังทำได้ไม่เพียงพอ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่แหล่งขายเนี่ยนะ เราต้อง มาเหมือนกับอเมริกาหรืออังกฤษเนี่ยพอเขาห้ามขายแล้วก็จัดการจริงๆนะฮะแต่ของเรานี่มีปัญหาแต่ก็ดีขึ้นนะฮะ
ครับ
อืม
ดีขึ้นกว่า ปีที่แล้วหรือ6 เดือนก่อนนะฮะ แล้วการรณรงค์เนี่ยเราก็ยังทำน้อยเกินไปเพราะว่า อย่าลืมนะอเมริกาแค่2 ปีแรกที่เขารณรงค์ก็ใช้เงินไป 8,000 กว่าล้านบาทเฉพาะองค์การอาหารและยา
ฮะ
ค่ะ
นะของเราเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าระบาดขึ้นมาเราไม่ได้มีงบประมาณจัดมาเพื่อการรณรงค์บุหรี่ไฟฟ้าเลย
อืม
อืม
เราใช้งบประมาณที่เราควบคุมยาสูบเดิมเนี่ย เทมาใช้กับ รณรงค์บุหรี่ไฟฟ้าโดยที่เราไม่มีงบประมาณเพิ่มเติมขึ้นมาเลย เรื่องอื่นเราก็ไม่มีนะที่ผมตอบผมอายที่จะตอบ ทั้งสองคนว่าเราไม่มีสถิติ นะฮะที่สำรวจนะฮะเราสำรวจไป64ในป่านนี้เรายังไม่ได้สำรวจอีกเลย
ฮะ
เพราะว่า
อืมค่ะ
คนไม่มีงบประมาณไม่มี
อืม
อืม
<laughs> พูดไปแล้ว พูดแล้วหัวเราะไม่ออกนะฮะ
ครับ
นะ
เออ
และจริงๆก็คือควรจะห้ามต่อ
ครับ
เพราะว่าไอ้ประเทศที่เขาเปิดแล้วเนี่ยเขาค่อยๆหันกลับมาห้ามนะ แล้วการห้ามเนี่ย มันจัดการง่ายกว่าคือ ไปปราบปรามไอ้ของที่ผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
มันง่ายกว่าอย่างอเมริกาตอนเนี้ยนะที่เขาห้ามเนี่ยนะ วัยรุ่นเขาเนี่ย 87.6% เนี่ยสูบบุหรี่ชนิดที่ไฟฟ้าชนิดที่มีกลิ่นหอม
ครับ
อืม
สูบไปเอามาจากตลาดมืดนะ
ค่ะ
ทั้งที่ก็คุมได้ดีกว่าเราแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นทาง ที่ก็พยายามส่งเสียงถึงรัฐบาลนะดูประเทศนี้ประเทศนู้นแล้วเนี่ย อังกฤษก็กำลังออกกฎหมายที่จะห้ามในชนิดที่มีกลิ่นหอมนะฮะ จริงๆพรรคฝ่ายค้านในบ้านเราก็เสนอว่าให้ขายแต่ว่าให้ขายชนิดที่มีกลิ่นหอมนะฮะ
ครับ
แต่ท่านไม่ช่วยเราเลยเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอย่างเงี้ยนะ
อา
อืม
นะฮะ
ครับ
เราก็เรียกร้องผมก็ส่งเสียงพูดทุกวันนะฮะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็บุคลากรไม่พอด้วยไงนะฮะ
อืม
ค่ะ
อย่างสคบเนี่ยนะเขาห้าม มีหน้าที่จับไอ้ร้านที่ห้ามขายนะ
ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ ในส่วนกลางเนี่ยดูเรื่องนี้ไม่กี่คนนะฮะแล้ว
ฮะ
อืม
ต่างจังหวัดนี่ก็แทบไม่มีเลย นะฮะ ซึ่ง มันจะต้องมีความลงทุนเยอะมากที่จะไปขายแล้วก็ควบคุมทั้ง ที่ถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายนะฮะซึ่งองค์การอนามัยโลกเข้ามาดูแล้วก็บอกสภาพคุณถ้าเป็นอย่างนี้นะคุณห้ามแล้วคุณ
ครับ
ลงแรงไปปราบปรามนะ มันจะง่ายกว่าเพราะว่าของผิดกฎหมายคุณยังจับไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือคุณขายถูกกฎหมายไอ้ของผิดกฎหมายก็ยังมีอยู่ อย่างที่พรรคฝ่ายค้านได้เสนอว่าให้ขายเฉพาะที่ไม่มีกลิ่นหอม
ค่ะ
ฮะ
แต่ไอเด็กมันไม่สูบอ่ะ นะฮะ
อืม
ฮะ
อเมริกาเขาให้ขายนะ34ยี่ห้อเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นหอมนะฮะ
อืมครับก็คือว่าตอนนี้กฎหมายอะไรต่างๆมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยทำให้มันเด็ดขาดแล้วก็จับกุมผู้กระทำความผิดเนี่ยมันยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าพูดถึงนอกจากสคบแล้วตำรวจในพื้นที่เนี่ยก็สามารถทำได้เนี่ยฮะสภต่างๆหรือว่าสถานีตำรวจต่างๆเพราะมันเป็นสิ่งที่กฎหมายผิดกฎหมายฮะ
ครับ เขาทำได้ ถูกต้องครับเขาทำได้นะฮะ
เออ
อืม
กฎหมายเนี่ยใช้ได้นะ
ครับ
แต่จะไม่ดีที่สุดอาจจะไปปรับปรุงขั้นตอนการจับกุมการอะไรให้มันสั้นลง
อืม ครับ
นะฮะ
อืมค่ะ
การ จัดการกับของกลางที่ จับมาเนี่ยนะ
อืม
หรือว่าอย่างเช่นในโรงเรียนตอนนี้มีปัญหา ครูเนี่ยตรวจแล้วยึด
ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าจากเด็กได้เนี่ย
อืม
ไม่รู้จะไปไว้ไหน
ครับ
ทางตำรวจก็ไม่ยอมรับไป
อ้าว ฮะ
พอตำรวจบอกว่าจะรับไปเนี่ยมันต้องมี ใครอะผู้กระทำผิดแล้วในความเป็นจริงมันจะไปจับเด็กที่เข้าบุหรี่ไฟฟ้ามันก็นะ
อืม
มันก็ไม่ใช่นะมันตรงเนี้ยมันต้องหาทางแก้ไขว่า
ครับ
ใส่จับบุหรี่ไฟฟ้าโรงเรียนเขาจับแล้วเนี่ยนะ มันจะจัดการยังไงขณะนี้มันยังไม่มีเจ้าภาพนะฮะ
อ๋อ
อืม
ครับ คือถ้าพูดถึงข้อกฎหมายแล้วครับคุณหมอฮะคือคนขายเนี่ยนะฮะมันผิดแน่นอนฮะแต่คนสูบนี่สิครับเรา
ตอนนี้ ครับ แน่นอน
ผิดไหมฮะถ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยในที่สาธารณะเนี่ยถือว่ามีความผิดไหม
อ๋อสูบในที่สาธารณะเนี่ยผิด
โอ้
เหมือนกับสูบบุหรี่มวน
อืมค่ะ
ครับ
นะฮะ คนที่ผิดก็คือคนนำเข้าและคนขาย
อ๋อ
อืม
นะครับ ทีนี้คนสูบเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่มีกฎหมายขณะนี้ไม่มีความผิดถ้าคุณไม่ได้ไปสูบในที่ที่กฎหมายห้ามสูบนะฮะ
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าคุณเอามาตรฐานอย่างประเทศสิงคโปร์นะ
อืม
คนสูบเนี่ยนะ ไม่มีความผิดนะนอกยกนั้นไปสูบผิดที่เนี่ยแต่เขาจับเพราะว่าเขาจะสืบว่าคุณซื้อมาจากไหน
อืมค่ะ
แล้วก็ไปจัดการกับแหล่งขายนะฮะ ทีนี้ไอ้ของเราเนี่ยนะแหล่งขายมันยังจัดการไม่ได้เลยคุณจะไปจับคนสูบได้ยังไงนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาแบบเดิมๆของเราอะนะว่า
ครับ
ค่ะ
บังคับใช้กฎหมายเรามีปัญหานะฮะ
ค่ะคุณหมอคะทีนี้ถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องของการเลิกสูบบุหรี่ค่ะเราจะเริ่มยังไงหรือว่าถ้าอยากจะเลิกบุหรี่เนี่ยเราควรจะทำยังไงดีคะคุณหมอ
ไปนี่นะ ในบรรดาแก้ปัญหาเรื่องบุหรี่ทั้งหมดนะการเลิกบุหรี่นี่ยากที่สุดเลย
อืมค่ะ
ขอใช้คำหยาบนะนิโคตินเนี่ยมันเสพติดมากที่สุด ในบรรดายาเสพติดทั้งหมดทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
ฮะ
แล้วก็เราเอาคนสูบบุหรี่ธรรมดาเนี่ยนะ100 คนมาให้หมอรักษานะหมอเชี่ยวชาญนะ
ฮะ
ค่ะ
รักษาใช้ยาใช้อะไรทั้งหมดเนี่ยนะ เลิกได้เพียง20 คน
อืม
นะฮะทีนี้ภายใต้สภาวะที่พร้อมที่สุดแล้วนะ คุณให้เวลากับเขาพูดกับเขาติดตามเขาให้ยาเขาคุณเอามาได้20 คนนะฮะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่ใหญ่ <laughs> ที่น่ากลัวกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันติดหนักกว่าบุหรี่มวน
ฮะ
อืมค่ะ
100 คนนี่มันจะเอามาได้10 คนไหม
อืม
นะฮะคราวนี้ก็ปวดหัวกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น ตัวผมเองนะไม่เอารักษาเนี่ยผมเน้นไปที่ป้องกันนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะมันใช้เวลา
อืม
ใช้แรงไอการรักษาคนเลิกบุหรี่เนี่ยมันใช้แรงใช้ความพยายามมากที่สุดนะฮะ
อืม
แต่
อืม
ค่ะ
การมันต้องใช้หลายๆอย่างรวมกันการรณรงค์ให้เขารู้ก็ช่วยนะฮะ
ฮะ
การจำกัดการเข้าถึงก็ช่วยเพราะว่าถ้าเขาเข้าถึงง่ายตลอดเวลาเนี่ยนะ เขา จะเลิกไม่ได้นะฮะ การจำกัดที่สูบก็จะช่วยให้เขาเลิกง่ายขึ้นนะฮะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันเนี่ยมันจะทำให้เขาเลิกง่ายขึ้น เวลาเขาอยากจะเลิกนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ เรียกว่าทำให้เลิกด้วย สภาวะแวดล้อมที่เขาสูบยากกว่าที่เขารู้ว่ามีอันตรายนะครับ
อืม
หลายๆอย่างเนี่ยเข้าถึงยากนะฮะมันก็จะช่วยให้เขาเลิกง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
เคลียร์มากขึ้นหรือยังครับ
เคลียร์มากขึ้นแล้วครับชัดเจนเลยครับประเด็นต่างๆ
เคลียร์ค่ะ
ทำไม
ครับ
จึงห้ามบุหรี่ไฟฟ้านะ
อืมค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราคิดทุกประเทศคิดถึงเด็กเป็นหลักนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็คือ ครับครับขอบคุณคุณหมอมากครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับนี่คือเรื่องของสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ทำไมต่างประเทศเนี่ยถึงห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าจะเข้าถึงง่ายถ้าเกิดมีกลิ่นปุ๊บเนี่ยเด็กก็จะสามารถที่จะเป็นแรงจูงใจ
อืมค่ะ
ในการที่เขาเนี่ยเข้ามาเป็นนักสูบหน้าใหม่นะฮะแล้วก็ยังไม่มีผลวิจัยที่ชัดเจนมากๆว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้เกิดโทษอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยความชัดเจนมันออกมาแล้วว่ามันเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าและก็มีความเครียดมากขึ้นพูดง่ายๆเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรื่องของสิ่งต่างๆในชีวิตมันดีขึ้นประกอบกับไม่ได้ทำให้สามารถเลิกบุหรี่ได้นะฮะแล้วก็มาตรการการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าของภาครัฐตอนนี้ก็ถามว่าตอบโจทย์ไหมข้อกฎหมายตอบโจทย์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่พร้อมและมีน้อยนะฮะในการที่จะ
อืม
จัดการกับจับกุมคุมขังนะฮะแต่ก็ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับอันนี้เราต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างใกล้ชิดเพราะเราก็ไม่อยากให้เกิดนักสูบหน้าใหม่นะฮะคุณหมอบอกว่าป้องกันง่ายกว่าที่จะ
ค่ะ ที่จะมาเลิกอืม
เลิกนะฮะพอเลิกแล้วเนี่ยมันติดยากฮะเพราะมันชื่อว่าเป็นยาเสพติดแล้วฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสพแล้วติดเนี่ยมันเลิกยากจริงๆนะฮะถ้า
อืม
ใจไม่แข็งพอใจไม่นิ่งพอไม่อยากเลิกเนี่ยมันเลิกไม่ได้
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ